ครับสวัสดีครับทุกท่านครับก็กลับมาคว้าดาวก้าวหยิบล้าน ก้าวหยิบล้าน <laughs> นะครับ คว้าดาวก้าวหยิบล้านทางช่องอะไฮแชนแนลนะครับกับผมหมอใหญ่กอบโชคนะ วันนี้ก็มาคุยกันสบายๆช่วงตรุษจีนก็ผ่านไปนะครับ ก็ถือว่า ก็ เที่ยวกันไปเรียบร้อยทีนี้ก็กลับมาเข้าโหมดเดิมการทำงานตามปกตินะเพราะนั้นก็วิถีชีวิตก็เป็นไปตามเดิม <laughs> หลังจากที่เราไปไหว้พระ หาความสุข ให้กับตัวเองมาแล้วนะ วันนี้เริ่มต้นเราก็มาทำงานต่อไปเช่นเดียวกันนะครับ ช่องอะไฮแชนแนลก็เป็นช่องที่ พูดเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงค์โชคเบญจรงคธาตุโดยเฉพาะโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวย เพื่อที่จะ มาอัปเดตในเรื่องของข้อมูล ข่าวสารในเรื่องของดวงดาวที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชะตาชีวิตของตัวเรานั้นว่าเป็นอย่างไรนะโดยเฉพาะของเราจะเน้นในเรื่องของดวงดาวที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องการออกลอตเตอรี่อะไรต่างๆนานาเนี่ย เราก็นำพยากรณ์มาในด้านตัวเลข โดยการใช้หลักของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงค์โชคเบญจรงคธาตุนะในชุดวิชาที่ผมเคยสอนไปแล้วนะ นำมาพูดคุยกันแล้วก็มาพิสูจน์ในเรื่องของ ดวงดาวตำแหน่งของตัวเลขด้วยว่ามีความแม่นยำมีความแม่นยำหรือมีความเป็นไปได้ขนาดไหนเราก็พิสูจน์มาหลายๆครั้งก็ถือว่ามีความเป็นไปได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านจะต้อง รับฟังด้วยวิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็ใช้สติปัญญาในการกลั่นกรองในการ ที่จะเชื่อตามหรือไม่เชื่อตามต้องใช้ปัญญาตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่งเพราะนี้เป็นหลักของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงค์โชคเบญจรงคธาตุนะส่วน ตัวเลขมันจะเป็นไปอย่างไรเราไม่ทราบแต่นี่เราวิเคราะห์ตามหลักวิชานะอันนี้ก็มาพูดคุยกันตรงนี้ให้เข้าใจซะก่อนตรงนี้นะครับอ่ะ ก็มาเริ่มเลยครับวันเมื่อวาน <laughs> นี้ผมบอกแล้วเรื่องสูตรนี่ก็สุดยอดนะเมื่อวานนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะไปลาวนี่ถือว่าสุดยอดมากเพราะว่าตัวชนมันอยู่ที่6นะ มันอยู่ที่6ก็6 4 6 5ที่ผมบอกไปแล้วว่ามันตัวเติมได้แต่ว่าผมไม่ได้เป็นตัว2ไงคือ2มันเป็นลัคนาวันลัคนาวันไม่มาไปใจเป็น2 5 6 2 5ไงมันออก5 5 6 5เมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าโอเคแหละเลข6นี่ถือว่า ตามดวงดาวที่เราคิดค้นมาเนี่ยก็เรียกไม่หายแล้ว RS นี่ถือว่ามั่นคงโอ้โหสุดยอดจริงๆตำแหน่ง RS นี่นะเป็นตำแหน่งที่จะได้เรียนรู้อย่างมากเลยนะเมื่อวานนี้สุดยอดไปลาวก็สุดยอดนะเอ้าวันนี้เรามาเริ่มนะก็เขาทำงานเป็นปกติแล้วนะฮานอยฮอยอันสปาดานังท่านก็ไปเที่ยวได้แล้วเพราะว่าเขาทำงานเป็นปกติแล้ว <laughs> ก็เลยทำงานเป็นปกติ เราเป็นปกติก็ไปเที่ยวได้พอไปเที่ยวฮานอยฮอยอันสปาดานังสบายใจนะเที่ยวกลับมาแล้วก็เป๋าตุง <laughs> กระเป๋าตุงแล้วไปใช้กระเป๋าตังค์ <laughs> ใช้กระเป๋าตังค์นะเอา ก็ขอทุกท่านโชคดีถ้าเราที่จริงแล้วถ้าเราศึกษาแล้วเรามีแนวทางในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะนำดวงดาวมาเกี่ยวข้องเรื่องการเสี่ยงโชคเราพบว่ามันก็มีแนวทางที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จในด้านนี้ได้นะขอให้ท่านฟังด้วยความเชื่อมั่นฟังด้วยความศรัทธาแล้วก็ฟังด้วยความเคารพฟังด้วยความนอบน้อมเนี่ยในหลักวิชานะในหลักวิชานะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จแน่นอนเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคนเรามีความนอบน้อมมีความเคารพ นะความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจะต้องบังเกิดขึ้นกับบุคคลคนนั้นอย่างแน่นอนนะอันนี้คือเป็นเรื่องของสัจธรรมอย่าง เป็นเรื่องของความเป็นจริงแล้วก็เป็นเรื่องของสัจธรรมเลย นะเพราะฉะนั้นความอ่อนน้อมหรือความเคารพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ จะนำพาเราไปสู่ความรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะเอา ก็มีหลายท่านนะที่เข้ามาก็อย่าลืมนะคัมภีร์รวยเล่มนี้ก็ฝากเอาไว้หน่อยแล้วกันนะคัมภีร์รวยนะ add ไลน์ไป 0642888100 นะก็คัมภีร์รวยนะก็ฝากไว้หน่อยอ่ะมาวันดูวันที่24ของเราเนี่ยว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ดวงดาวเขาโคจรเป็นยังไงมีอิทธิพลกับเราอย่างไรบ้างรวยแบบสับรับโชคใหญ่อยากรวยต้องไม่พลาดโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวย เพชรน้ำเอกของวิชาโหราศาสตร์ด้านตัวเลขที่ไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อนจะมาเปิดเผยที่นี่AHiChannel good luck AHiChannel good luck นะวันนี้เวียด เวียดเวียด เราเวียดนะ เวียดนะไม่ใช่เวียกนะเวียดเวียดนะเวียดลอตเตอรี่แล้วก็ 4SE ลอตเตอรี่ แล้วเราเจอกันตรงนี้นะ อ้าวก็ว่าไปตามนั้นนะครับ จริงๆคนจะรวยจะอะไรต่างๆนานามันก็ขึ้นอยู่กับดวงวาสนาตัวเราเองด้วยนะอ้าวคัมภีร์รวยมีไว้ได้ล้านปฏิทินโชคลาภ256มีไว้เลยนะครับ 0642888100คัมภีร์รวยอ้าว ว่าไปตามนั้นก่อนอ้าวอันนี้ก็ฝากไว้หน่อยนะก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของ เช็คว่าเราชะตาชีวิตของเรามีมารกับชีวิตของตัวเราอย่างไรบ้างนะผมก็พูดไปหลายปีแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาต่อเนื่องให้มันจบนะฮะอ้าว โปรพิเศษรับโชคใหญ่เปิดแล้ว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 นะครับเปิดออนไลน์นะครับสุดยอดตำราโหราศาสตร์พยากรณ์ตัวเลขสุดแม่นนะแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้3หลักสูตร8ชุดวิชานะที่ผมพูดไปแล้วล่ะหลักสูตรที่1ก็คือถอดรหัสเงินล้านอันนี้ก็จะมี2ชุดวิชาก็คือ เป็นวิชารหัสลัคนาราศีนะถอดออกมาแล้วโอ้โหนี่แม่นยำมากๆแล้วก็ พิกัดก็เรียกพิกัดดาว พิกัดดาวรับเงินล้านอันนี้นะแล้วก็อันที่2ก็คือวิชาดาวขยับพลัดนะอันนี้ก็เรียกดาวทำเงิน นะส่วนวิชาที่3ก็เป็นเรื่องของ รัศมีอาทิตย์อันนี้สุดยอดอยู่แล้ว RS นะท่านรู้อยู่แน่นอนเลยส่วนหลักสูตรที่3โหราพารวยนะจะมีวิชา Impetus Star i9 นะแล้วก็จะมี อีกหนึ่งวิชาก็ Mobilize Star ก็คือ IM2D แล้วก็มีวิชาคือ Division Star หมายถึงการหาลัคนาวันนะอันนี้สุดยอดนะสมัครเรียนออนไลน์ไปเลยรับโปรพิเศษช่วงนี้เป็นพิเศษเลยนะครับรับเพียง15ท่านเท่านั้น 0642688100 รับโปรนี้โทรไปเลยนะครับแจ้งความประสงค์ไปนะ ตามนั้นก่อนนะครับนะเราก็ว่ากันไปอ่ะกลับมาดูวันนี้เราก็แล้วกันวันที่24ว่าเป็นยังไงดวงดาวก็เป็นยังไงนะเดี๋ยวผมเอาดวงดาวให้ท่านดูนะ มันยังกลับไปอะไรกันเนี่ยมันยังจะมาคัมภีร์รวยอีกเหรอ ยังจะไปคัมภีร์รวยอีกเหรอเขาไปไอ้นี่นะเขาไปนี่แล้วนะ <laughs> เอาให้ท่านดูนี่หน่อยนะให้ท่านดูนี่หน่อยครับที่ผ่านมา คราวแล้วผมพูดไปถึงปีเถาะใช่ไหมล่ะเรื่องของมารทั้ง7เนี่ยนะชีวิตติดมารทั้ง7มาหรือเปล่าตรงนี้เราต้องเช็คดูนิดหน่อยนะถ้าติดมารมาต้องใช้วิธีต้องสลัดมารหลุดมารมีวิธีสลัดมารแล้วก็ทำให้มารหลุดไปจากเราแล้วก็ชีวิตเราจะปลอดภัยดีและอุปสรรคมันจะน้อยลงนะครับ เราก็มาดูปีเกิดนะอย่างเงี้ยปีเกิดปีมะโรงถ้าก็ดูตามเดือนเลยครับเดือนร้ายชายก็คือเดือน12หมายถึงว่าถ้าเกิดผู้ชายที่เกิดปีมะโรงเนี่ยไปเกิดเดือน12เนี่ยถือว่าเจอเดือนร้ายชายถ้าผู้หญิงก็ไปเกิดเดือน6เนี่ยเจอ มารเดือนร้ายหญิงอันนี้จะลำบากนะลำบากนะแล้วก็ ไม้กวาดออกนะคนเกิดปีมะโรงนะคนไม้กวาดออกไม้กวาดเข้าเนี่ยคือเดือน1กับเดือน12เพราะฉะนั้นเดือน12ของ คนปีมะโรงนี่จะเจอ2มารนะเจอ2มารมารเดือนร้ายชายถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกเจอมารร้ายชายแล้วก็มารไม้กวาด เข้านะอันนี้มารไม้กวาดเข้าก็ถือว่าเป็นมารนะครับเรายากลำบากเหมือนกันแล้วก็มารดอกท้อเดือน8นะเกิดเดือน8นะครับแล้วก็มารต้นหญ้าเกิดเดือน10แล้วก็มาร ตัวหมัดนะมารตัวหมัดเกิดเดือน4ใช่ไหมนี่เดือนถ้าไล่ลงมาเนี้ยเวลาท่านดูนะครับท่านฟังผมเป็นทางท่านไล่ดูมาอย่างนี้อันนี้คือเดือนตัวเลขคือเดือน ส่วนอันบนคือปีเกิดเขาบอกอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ส่วนมารอะไรท่านก็ดูมาแถวนี้อย่างนี้ก็จะเลยเข้าใจมารอย่างปีมะเสงเนี่ยนะคนผู้ชายเกิดเดือน1ก็จะถือว่าเดือนร้ายชายผู้หญิงเกิดเดือน4ก็ถือว่าเดือนร้าย เดือนร้ายมารเดือนร้ายของผู้หญิง และส่วนผู้หญิงผู้ชายก็ได้เกิดเดือน6นะก็เรียกไม้กวาดออกแล้วก็เดือน9ไม้กวาดเข้าแล้วก็เดือน5ก็เป็น มารดอกท้อแล้วก็เดือนที่7เกิดเดือน7ก็แสดงว่าเป็นมารต้นหญ้า แล้วก็เกิดเดือน7อีกเหมือนกันก็ถือว่าเป็นมารตัวหมัดเพราะฉะนั้นเดือน7จะมีอยู่2มารกับเดือน7จะมีอยู่2มารนะคนเกิดปีมะเสงเนี่ยเดือน7จะมีอยู่2มารนะเพราะนั้นก็เหนื่อยหน่อยถ้าเกิดเดือน7ลำบากอยู่ปีมะเสงนะเพราะว่าต้องเจอมารต้นหญ้าแล้วก็เจอมารตัวหมัดด้วยอันนี้ปีมะเสงนะส่วนปีมะเมียก็เดือน8นี่คือผู้ชายก็เรียกว่ามารเดือนร้ายชายแต่เพราะผู้ชายเท่านั้นนะผู้หญิงไม่เป็นไรนะครับแล้วก็มา อันที่สองก็คือเขาเรียกว่าเดือนร้ายหญิงก็คือเดือน3นะตั้งเกิดปีมะเมียเดือน3เนี่ยถือว่าเกิดเดือนร้ายมีอันตรายนะต้องแก้เคล็ดต้องปราบมารแล้วก็ไม้กวาดออกก็คือเดือน7นะครับไม้กวาดเข้าคือเดือน8แล้วก็มารดอกท้อคือเดือน2แล้วก็มารต้นหญ้าคือเดือน4แล้วก็มารเดือน7เดือน7คือมารตัวหมัดคำว่ามารพวกนี้คือเสียหมดนะครับเขาเรียกเสียหมดคือดวงไปเกิดตามเดือนต่างๆที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยที่ตารางเนี่ยเกินกฎปีมะเมียที่ดูตารางนี่เกิดเดือนตามนี้เนี่ยแต่อันนี้จะเป็นผู้ชายแบ่งออกหน่อยว่าเกิดเดือน8เป็นผู้หญิงก็เกิดเดือน3ไม่ได้จะถือว่าร้ายนิดหนึ่งนะเป็นเดือนร้ายหญิงเดือนชายไงนอกจากนั้นก็ผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะครับเกิดเดือน7เดือน8เดือน2เดือน4เดือน7เนี่ยของปีมะเมียนะเพราะนั้นก็จะเจอมาต่างๆตามนี้นะส่วนปีมะแม่นะปีมะแม่ก็คือเดือน9ใช่ไหม มะแม่เดือน9นะแล้วก็ เรียกว่ามารผู้ชายเดือนร้ายผู้ชายนะมารเดือนร้ายผู้หญิงก็คือเดือน1ใช่ไหมเดือน1แล้วก็นอกนั้นก็ไม้กวาดออกเดือน3ไม้กวาดเข้าเดือน4แล้วก็ มารดอกท้อเดือน11แล้วก็มารต้นหญ้าเดือน1แล้วก็มารตัวหมัดเดือน7เห็นไหมครับอันนี้คือเป็นเรื่องของมารมารก็คืออุปสรรคนั่นแหละในเดือนมะแม่นะอ่ะติดไว้ปีวอกปีละกาหน่อยแล้วกันนะแต่ถ้าว่าท่านดูท่านก็เอาไปดูจากข้างหลังผมที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับท่านก็เอาไปดูได้วอกกละกานะติดไว้หน่อยแล้วกันนะแต่ค่อยมาคุยกันจะคุยไปแล้วจะยาวนะอันนี้ก็เรียกมารนะชีวิตติดมารมาชีวิตมันจะเหนื่อยชีวิตติดมารมาชีวิตจะลำบากชีวิตติดมารมาทำอะไรมันก็จะมีอุปสรรคอยู่เสมอไง แล้วก็ชีวิตติดมารมามันจะโดนกลั่นแกล้งโดนหักหลังโดนอะไรได้อยู่ตลอดระยะเวลาเพราะฉะนั้นท่านเช็คนิดหนึ่งว่าชีวิตท่านติดมารมาหรือเปล่าแม้แต่เรื่องโชคลาภนะถ้าชีวิตติดมารมามันก็ทำให้เราโชคลาภมีน้อยเพราะฉะนั้นเช็คอยู่นิดหนึ่งเพื่อจะได้ปราบเพื่อได้จะกำจัดมารออกไปจากชีวิตของตัวเราให้ได้ถ้าเราปราบได้กำจัดมารออกไปจากชีวิตของตัวเราเองได้นั่นคือความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ของชีวิตตัวเราเองด้วยนะครับอ่ะก็ฝากไว้ตรงนั้นนะอันนี้เรื่องของ เกณฑ์ชะตาชีวิตส่วนวันนี้ก็เป็นวันอังคารใช่ไหมล่ะวันอังคารก็สีดำสีเทานี่แหละเป็นสีอำนาจสีบารมีได้ส่วนอื่นก็ท่านก็ไปติดตามย้อนวนเก่านะที่ผมพูดเรื่องพวกนี้จะไม่พูดย้อนสอนนะแต่ว่าอันนี้พูดให้ท่านฟังหน่อยแต่ว่าคนวันอังคารจะไปไหว้ที่ไหนอะไรที่ไหนเดี๋ยวผมพอพูดถึงเรื่องของมารชีวิตจบนะแต่ผมจะมาต่อเรื่องพวกนี้นะท่านก็ติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆที่จะเข้ามาในช่วงตัวเองพร้อมกับเรื่องของความรวยรวยรวยด้วยเพราะถึงเรามีข่าวดีเรื่องตัวเลขเรามีข่าวดีเรื่อง ดวงดาวที่จะมาให้โชคให้ลาภเรามันก็จะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง <laughs> ขึ้นมานะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะถ้าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่เตือนท่านนะอ่ะกลับมาดูวันนี้แล้วกันนะ24เลยวันนี้24นะวันอังคารที่24ครับลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์นะ135 54 542นะครับนี่คือรหัสลัคนาเราถอดออกมาแล้ว ส่วนลัคนาทวสสางจะอยู่ที่ราศีกรกฎนะ2356 4อันนี้คือตัวรหัสมาแล้วเอา2ส่วนนี้มาเหมือนกันก็ได้2 3 4 5ใช่ไหม2 3 4 5ก็ไปยิงกับเลข KLN ของวันนี้คือวันอังคาร KLN ของวันอังคารก็2 5 7ชนอยู่ที่2นะพอชนอยู่ที่2ปุ๊บก็ไม่มีอะไรเลยครับไปดูที่ว่าตรงลัคนาวันลัคนาวันเป็น5นะลัคนาวันเป็น5ส่วน IS 6 กับ 7ส่วน M2D 5 2 4 7อันนี้ยังมีไม่ใช่52 8 2 4 7นะอันนี้ไม่ติด5นะครับแล้วก็ i9 ก็คือ3 2 9อันนี้ยังพอมีติด ติด2ไม่ติดเหมือนกันนะ รอบนี้จะเล่นยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าดวงดาวมันไม่ค่อยไปในทิศทางหนเดียวกันเท่าไหร่แต่ถ้าเบื้องต้นท่านก็เอาลัคนาวันกับ RS นี่ยิงก่อนคือ 5 6 5 7ใช่ไหมถ้า6 5 7เนี่ย5 6มันออกไปแล้วก็เหลือแต่57ใช่ไหมล่ะก็ยิงแบบนี้แล้วก็เอา2มาใส่2 5 7เนี่ยครับนะเพราะว่า2ตัวนี้มันชนเนี่ย2มันชนอยู่ตัวเดียวก็2 5 7เต็มๆเลยเนี่ยที่ผมจับไว้ตามนี้นะ หวยลาวธรรมชาติออกแล้วเนี่ย6โต หวยลาวพัฒนาประจำวันที่24ไม่ใช่ยังไม่ถึงนะ <laughs> ถึงอันนี้ หวยฮานอย หวยดึกดึก <laughs> เวียนดึกเวียนดึก <laughs> นะเวียนดึกเวียนดึกอะไรก็ไม่รู้เวียนดึกเวียนดึกอ่ะภาษาเวียดนามเขาชอบมีดึกดึก กึ่งกึ่งมีสระอึงอ่ะส่วนใหญ่นะดึกมีสระอึกอ่ะเขาเรียกชอบมีสระอึกนะสระอึกอย่างเดียวละของเวียดนามสระอึกนะ ดึกดึกตื่นตื่นอะไรดึกดึกตื่นตื่น <laughs> เวียดนามนะเราไม่เคยเห็นเขาพากตอนออกทีนึงนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด้งเด้งเด้งมากกว่าของเวียดนามนะอ่ะก็มี IS อ่ะถ้าก็จับ5 6 5 7แล้วกันเอา2มายิงนะง่ายๆนะจับ5 6 5 7แล้วก็2มายิง2นี่ยังได้ M2D และ I9 ด้วยไง นะ2นี่ยังได้ KLN ด้วยละแล้วก็2มันชนตรงนี้ด้วยนะก็ถือว่าสำคัญที่สุดแต่2มันก็เป็นวอลโคตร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 ด้วยนะอันนี้สำคัญที่สุดนะเพราะฉะนั้นก็ลักษณะตรงนี้1 6 7ก็ถือว่าเป็น AR ด้วยนะเพราะฉะนั้น6 7กับ7นี้มีโอกาสมาแน่นอน5 6 5 7อ่ะนะเอา2มายิงอ่ะครับนะ5 6 5 7เอา2มายิงนะส่วนท่านใดที่ชอบรายละเอียดที่มากกว่านี้เนี่ยแจ้งไปนะผมจะส่งใบให้นะผมส่งให้ไม่มีใบอยู่นะผมส่งไปให้อันนี้ว่าอัปเดตกลุ่มดาวลัคนาราศีสิงห์นะลัคนาราศีสิงห์โดยที่มี2เป็นวรโคตแล้วก็2มะเร็งรักด้วยเหมือนกัน2อยู่ทับรัศมีจันทร์ด้วยเหมือนกันนะรัศมีจันทร์อยู่ในกลุ่มราศีธาตุลมเพราะนั้นกลุ่มราศีธาตุลมไม่มีก็จะตัวมันเองคือ2มาเต็มๆอ่ะผมว่านะ2มาเต็มๆเลยครับเนี่ยยังไงก็เล่น2 5 6 2 5 7นี่แหละไม่ต้องไปไหนหรอกครับนะ2 5 6 2 5 7นะลักษณะตัวนี้2ติด5ก็ติดนะ7อ่ะติดนะ2 5 7อย่างเงี้ยติดครับ2 5 6มันจะไม่ติดM2D ไงถ้า2 5 7ปุ๊บจะติด M2D ด้วยเพราะฉะนั้นก็เน้นที่2 5 7ที่ผมเน้นไว้ตามนี้นะที่ผมเน้นไว้ตามนี้นะอันนี้คือลักษณะของฮานอยอันสปาดานังนะแต่ถ้าใครอยากจะเรียนรู้มากกว่านี้นะครับก็ 0642888100 เรามีให้ท่านเข้าติดตามรับฟังการวิเคราะห์แบบลึกซึ้งด้วยการวิเคราะห์แบบที่เข้าใจด้วยเหมือนการเรียนรู้นั่นแหละครับ ก็ทักไป 0642688100 นะครับก็ทักไปตามนั้นเลยอันนี้อ้าวก็ว่าไปตามนั้นนะครับขอให้ทุกท่าน ได้สมหวังดังใจปรารถนาก็อย่าลืมนะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องAHiChannel ไว้หน่อยนะครับเพราะว่าช่องนี้เราจะนำวิชาโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยโหราศาสตร์หัวแห่งความร่ำรวยโหราศาสตร์ที่เกี่ยวกับการพยากรณ์ในภาคตัวเลขนะเป็นเพชรน้ำเอกของวิชาด้านโหราศาสตร์ด้านเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อนเราจะมาเปิดเผยที่นี่ท่านก็กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดในเรื่องของโชคลาภที่จะเด้งมาหาท่านตลอดเวลานะครับก็ถือว่าขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะที่แชร์ที่ไลค์ไปให้นะครับขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้ที่มีแต่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภได้หยิบเงินล้านโชคดีสวัสดีครับ